สัญญาจ้าง หก เดือน หากนายจ้างไม่ต่อสัญญาจ้าง สามารถขอรับเงินชดเชยได้หรือไม่ เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าต้องดูสัญญาจ้างเป็นหลักก่อนนะครับ เพราะตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานของไทยนะครับ การจ้างงานที่มีกำหนดระยะเวลา หก เดือน หนึ่ง ปี หรือ สอง ปี เมื่อครบกำหนดสัญญาและนายจ้างไม่ต่อสัญญานะครับ โดยทั่วไปถือเป็นการเลิกจ้าง ซึ่งตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ย เมื่อมีการเลิกจ้าง นายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยตามอายุงานของลูกจ้าง แต่ก็ไม่ใช่ทุกกรณีนะครับที่ว่าการเลิกจ้างแล้วนายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยตามอายุงานนะครับ เพราะว่าหากสัญญาดังกล่าวเข้าตามเงื่อนไขของมาตรา หนึ่งหนึ่งแปด วรรคสาม ของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ย ลูกจ้างจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาและนายจ้างไม่ต่อสัญญานะครับ ซึ่งสัญญาแบบที่มีกำหนดระยะเวลาที่เข้าเงื่อนไขที่นายจ้างจะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาเนี่ยต้องเป็นงาน สาม ประเภทนี้เท่านั้นนะครับ หนึ่ง สัญญาในงานโครงการเฉพาะกิจ ซึ่งไม่ใช่งานธุรกิจปกติของนายจ้าง และมีกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดชัดเจนนะครับ สองนะครับ สัญญาจ้างงานอันมีลักษณะเป็นการค้างคาว ที่มีกำหนดสิ้นสุดหรือแล้วเสร็จในระยะเวลาไม่เกิน สอง ปี สาม นะครับ สัญญาจ้างงานตามฤดูกาล ซึ่งจะเป็นสัญญาจ้างงานตามฤดูกาลนั้นๆนะครับ ดังนั้นนะครับ หากเป็นสัญญาจ้างที่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอน และงานดังกล่าวเข้าลักษณะตามมาตรา หนึ่งหนึ่งแปด วรรคสาม ของพรบคุ้มครองแรงงาน สาม ประเภทที่กล่าวมาข้างต้นนะฮะ ถือว่าเป็นสัญญาจ้างที่เมื่อครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาจ้าง และนายจ้างไม่ต่อสัญญานะฮะ กรณีนี้นายจ้างก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับผม